เรามีสี่วงนะครับ เรามีสี่วงนะครับ ซื้อไส้กรอกแบรนด์ AFM ของเรานะครับ AFM กับแบรนด์ Star Up นะครับ เป็นแหวนทองคำนะครับ ทองจริงนะครับ ไม่ใช่ทองเก๊นะครับ Jangan lupa dah adik kakak dah hari ni beli barang ไส้กรอก AFM ไส้กรอก Star Up ลุ้นจับรางวัลลุ้นจับรางวัลทองคำจริงๆนะครับ เป็นแหวนจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับไส้กรอก AFM แจกทองนะครับ แจกทองนะครับ แจกทองจริงๆนะครับ ซื้อไส้กรอก AFM นะครับลุ้นจับรางวัลใหญ่นะครับ
ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย ได้ทองคำจากไส้กรอกยี่ห้ออะไรครับ ขอบคุณมากครับเอ้ย
A F M yeah yeah A F M yeah yeah A F M yeah yeah ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา